โอเคค่ะ
อ่ะล่าสุดมีข่าวว่าทางน้องผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าไม่มีเงินจะจ่ายสามล้าน
<laughs> จริงๆจริงๆหนิงว่าหนิงว่าเรื่องนี้มัน เดี๋ยวก็ค่อยก็ค่อยๆใช้เวลาค่ะอืม
เขาติดต่อมาจริงไหมคะ
ได้ไหมเดี๋ยว อ๋อคือ
เขามีการติดต่อมาไหม
จริงเอ่อในเรื่องของตัวเลขอะค่ะมันมันเป็นเรื่องของการพูดคุยกันตั้งแต่อยู่ในศาลนะคะแล้วก็ น้องเขาคงลำบากมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึแต่ทั้งหมดทั้งมวลแหละหนิงก็หนิงก็แจ้งแจ้งน้องว่า มันเป็นมันเป็นกระบวนการที่ถูก ถูกพิพากษาเรียบร้อยแล้วในเรื่องของศาลก็ก็ขอให้ยึดตามที่ที่ศาลพิพากษาในคำสั่งก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอย่างที่ที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าในในในคำสั่ง มีเวลาถึงเกือบน่าจะสี่ปีค่ะ
อันนี้คือเขาติดต่อมาทางหนิงเองหรือว่ายังไง
หนิงว่าน่าจะเป็นเรื่องของของเรื่องที่เกิดขึ้นในศาลนะวันนั้นมากกว่าค่ะ
แต่ว่าใน part ของเราก็คือพอศาลตัดสินแล้วเราก็เคารพในการตัดสินศาลไม่มีการไกล่เกลี่ยข้างหลังว่าจะลดให้เขาหรือลดไม่
ไม่ไม่ได้มีการไกล่เกลี่ยกันกันกันนอกรอบอีกรอบนึงเพราะอย่างที่บอกว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่ใช้เวลาในศาลตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงเกือบเกือบห้าโมงเย็นมันค่อนข้างนานมากๆแล้ว แล้วก็มันก็จบลงที่ที่ที่ตรงที่ศาลแจ้งค่ะก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยไม่ได้มีการอะไรค่ะ
แสดงว่าถ้าหลังจากนี้มันอาจจะ ไกล่เกลี่ยกันได้หมายถึงว่า
ไม่ขอลดหรือว่าเพราะว่าด้วยความที่อย่างเมื่อกี้คำถามว่าเขาไม่มี
รอบนอก
ก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตที่มันมันจะเกิดขึ้นดีกว่าว่าอนาคตมัน ในระหว่างทางอ่ะมันมันเป็นยังไง ตัวหนิงเองจริงๆก็ไม่ใช่คนแบบใจร้ายอ่ะแล้วแล้ววันที่ที่ถูก ถูกจบในเรื่องของคดีเนี่ยหนิงรู้สึกว่าหนิงสบายใจแล้ว
อืม
นะคะหนิงสบายใจแล้วที่เหลือก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคต
ถ้าเขามาขอร้องขอลดอีกอย่างนี้จะนะ
ก็อย่างที่หนิงบอกว่าเรื่องตรงนี้ให้มันเป็นเรื่องของของข้างหน้าว่าข้างหน้าเนี่ยมัน มันจะมันจะยังไง เพราะตัวหนิงเองก็อย่างที่บอกแหละหนิงไม่ใช่คนใจร้ายหรอกแต่ว่าเวลาที่เราเราจะให้อภัยใครสักคนหนึ่งเนี่ย การให้อภัย มันก็ มีลิมิต ของการให้อภัย แต่การที่จะแสดงความจริงใจอ่ะมันคือสิ่งที่เราต้องดูกันยาวๆคือถ้าในระยะยาวเราได้รับความจริงใจตรงนั้น มันจะมีการพูดคุยกันอีกสักรอบก็อาจใช้คำว่าอาจจะเป็นไปได้ค่ะ
ก็คือต้องรอใช้ระยะเวลา
หนิงว่าใช้ระยะเวลาตอนนี้มันยังผ่านมาไม่ ได้แค่ประมาณเดือนเดือนนิดๆเองค่ะอือฮะขอขอใช้เวลา
อ่ะแล้วตอนนี้สภาพจิตใจของเรา สมบูรณ์มากแค่ไหนกับสิ่งที่ต้องเผชิญมา
ถามว่าสมบูรณ์แค่ไหนหนิงว่ามันก็ยังคงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกด้วย ด้วยสภาพจิตใจที่มันไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่างานที่เราต้องทำเป้าหมายข้างหน้าที่ที่เราต้องทำงานเรามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวัน มันก็ทำให้เราต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างมากมายเยอะแยะในงานที่มันเป้าใหญ่ขึ้นทุกวันมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าบางวันเราก็เราก็เหนื่อย เราก็ท้อแต่บนความเหนื่อยบนความท้อเนี่ย มัน มันเรียนรู้ที่จะที่จะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆอะ
พี่หนิงว่าเรื่องนี้มันจบแล้วหรือยังสำหรับตัวเรา
หวังว่าอยากจะให้จบค่ะแต่หนิงว่ายังไม่จบค่ะ
แสดงว่าพี่หนิงก็ยังมีอะไรที่ติดค้างอยู่ในใจ
มันยังมีอะไรหลายอย่างที่มันมัน มันไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงคือจริงๆเรื่องมันจะง่ายมากๆถ้า เรามีข้อตกลงแล้วเราทำทุกอย่างตามข้อตกลงนั้น เรื่องมันก็จะจบแต่พอมันไม่เป็นไปตามข้อตกลงอ่ะ มันจะหาจุดจบยังไงอ่ะสมมติคนนึงคนนึงเนี่ยอยากจบมากแต่อีกคนนึงไม่ยอมจบมันก็ มันก็ไม่รู้จะจะหา จะหาตรงกลางยังไงทั้งทั้งที่เราพยายามจะเดินมาหาตรงกลางแล้วก็ ยอมทุกๆเรื่องที่คิดว่าเรายอมได้
อันนี้พูดถึง ถึงอดีต อดีตที่จริง อดีตสามีแล้วกันใช้คำว่าอดีตสามีเนาะเขายังไม่ได้ให้แบบอะไรตามที่สัญญาไว้ถูกไหม
คือหนิงก็ยังขออนุญาตยืนยันว่า กระดาษหนึ่งแผ่นที่คุณต้องการ มันแลกกับอิสรภาพและกระดาษอีกหนึ่งแผ่นหนิงก็ขอให้ทำตามที่ที่มันตกลงกันไว้แค่นั้นเองแล้วก็ ทุกๆข้อตกลงมันไม่มีข้อตกลงไหนเลยที่ เป็นข้อตกลงที่หนิงจะได้รับผลประโยชน์ตรงนั้น ทุกสิ่งมันคือข้อตกลงที่ ทำให้ลูก แค่นั้นเลยจริงๆ
หนิงมี deadline มาว่าถ้าเกิดไม่ได้จริงๆอาจจะต้องพึ่งกฎหมายเข้ามาช่วย
สำหรับตัวหนิงนะในข้อตกลงหลายๆอย่างเนี่ยจริงๆมันจะไม่เป็นประเด็นอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นข้อตกลงที่หนิงดูแลมาอยู่แล้ว ตั้งแต่เริ่มจนถึงณวันนี้แต่พอข้อตกลงที่หนิงดูแลอยู่แล้วเนี่ย มันไม่เป็นไปตามข้อตกลงนั้นแต่ได้มีการเอาไป พูดคุยหรือบิดแปลงสารที่มันผิดจากข้อตกลงที่เราพูดแล้วทำให้หนิงเกิดความเสื่อมเสียมันเป็นเรื่องที่หนิงรู้สึกว่าหนิงจะต้องพยายามใช้ความใจเย็นความช้าความอดทนแบบ เยอะมากๆที่จะไม่ทำอะไร แต่ความรู้สึกของหนิงหรือ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งก็ ก็จะพยายามอดทนให้มากที่สุดอะค่ะ
เรียกว่าเราตอนนี้ยังอดทนได้อยู่
จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้สมมุติวันนี้บอกว่ามันสุดละก็จะพยายามบอกว่าเอาน่ะขอสุดกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง
พี่หนิงแสดงว่าข้อตกลงต่างๆมันเกี่ยวกับเรื่องเงินไหม จริงๆแล้ว
ก็อย่างที่หนิงบอกค่ะข้อตกลงไม่มีข้อตกลงอะไรเลยที่เกี่ยวข้องกับหนิงค่ะ
แสดงว่าอ่ะแม่ขอถามตรงๆเลยกันคือเงินกับบ้านก็คือต้องเป็นชื่อนิริน
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มันเป็นยัง
เพราะเพราะ
ในในเรื่องรายละเอียดหนิงขออนุญาตละกันเนอะ
เพราะว่ามันไอตามข้อตกลงที่ระบุมาบางข้อมันยังไม่ยังไม่ได้การได้รับการติ๊กผ่าน ติ๊กถูกว่าโอเค
ก็ก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าในเรื่องรายละเอียดอ่ะหนิงขออนุญาตละกันเพราะว่า ขอให้หนิงพยายามใช้ความใจเย็นแล้วก็ความอดทนให้ได้มากที่สุดเท่าที่หนิงจะทำได้ทั้งหมดที่หนิงทำเนี่ยทุกคนอาจจะอึดอัด ทุกคนอาจจะไม่ได้ทำไมหนิงไม่พูดไปเลยล่ะอะไรยังไงพูดไปเลยหนิงหนิงเป็นหนิงที่หนิงเคยพูดทำทุกอย่างให้มันเคลียร์ไปเลย แต่วันนี้หนิงทำไม่ได้ค่ะเพราะสิ่งที่หนิงกำลังพยายามทำอยู่หนิงทำทุกอย่างให้ดีที่สุดกับความรู้สึกของลูกหนิง เพราะตราบใดที่ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกมันตัดกันไม่ได้ คนที่เป็นแม่ต้องเสียสละให้มากที่สุดและทำให้ดีที่สุด ให้ลูกรู้สึกดีที่สุด
พี่หนิงขออนุญาตถามในในเรื่องของพวกแต่ว่าพวกค่าเลี้ยงดูค่าตกลงอะไรต่างๆ
ตอนนี้เรา
อันนี้ก็คือ ได้รับไหมคะพี่หนิงอ่า
ของนิรินคือหนิงเป็นคนดูแลทั้งหมด
คืออันนี้ก็ต้อง ขอบคุณคุณปู่ว่าช่วยดูแลเรื่องค่าค่าเรียนไบรตันให้นิรินอยู่ อันนั้นก็ต้องขอบคุณคุณปู่ที่เมตตาในส่วนนี้ค่ะ
ตอนนี้
ที่เหลือก็เป็นของหนิงหมดเลย
ยังอยู่
ที่เหลือทั้งหมดตอนนี้หนิงดูแลอยู่ทั้งหมดค่ะ
อ่า
ตอนนี้ยังอยู่ บ้านเดียวกันใช่ไหม
หนิงยังอยู่ค่ะ
ในบ้านค่าทุกอย่างในบ้าน คนละครึ่งไหม
โดยรายละเอียดหนิงขออนุญาตแบบไม่ลงรายละเอียดดีกว่าเพราะอย่างที่หนิงบอกแหละว่าคือถ้าหนิงลงรายละเอียดหรือว่าหนิงพูดอะไรมันก็คือ มันก็ไม่ดีหรอกค่ะมันก็จะไม่ดีกับตัวกับตัวกับตัวคุณเขา